ถ้าคุณไม่ฝึกสวดมนต์ในวันนี้ คุณจะต้องไปสวดมนต์ในนรก ในนรกสอนให้เรานั้นสวดมนต์ มีการฝึกสวดมนต์และปฏิบัติพระกรรมฐานในวันโกนและวันพระ เฮียเต๋าได้ฟังธรรมะจากหลวงพ่อจรัญทิตธรรมโม แห่งวัดอัมพวันจังหวัดสิงห์บุรีที่ท่านได้มรณภาพไปแล้ว ท่านได้ให้ลูกศิษย์นั้นเขียนเป็นนิยายธรรมทาน สอนในเรื่องของบาปกรรม เฮียเต๋าได้ฟังแล้วเป็นเรื่องราวของนางสะอิ่ง ในสมัยก่อนนางสะอิ่งนั้นมีสามีเป็นคนดีมาก เป็นคนมีฐานะดี สามีของนางสะอิ่งเป็นคนธรรมะธรรมโม แต่นางสะอิ่งนั้นไม่เชื่อเรื่องบาปกรรม ไม่เชื่อเรื่องนรกสวรรค์ และไม่เชื่อเรื่องโลกหลังความตาย นางสะอิ่งเป็นคนนิสัยชอบลักขโมย ไม่ว่าจะไปบ้านไหน ไปบ้านงานนั้นงานนี้จะต้องหยิบฉวยของในบ้านนั้นกลับบ้าน และนางสะอิ่งนั้นยังเป็นคนที่แม้มีฐานะดี มีผืนนามากมาย มีโรงนา มีลูกน้อง ก็ยังให้ลูกน้องตัวเองนั้นไปลักขโมยข้าวของคนอื่น และมีเหตุการณ์ที่นางสะอิ่งไปร่วมงานบวชเขา นางสะอิ่งก็ไปลักทองคำสี่บาท ที่ชาวบ้านนั้นเขาเตรียมไว้ให้นาคที่จะบวชใหม่ใส่ในวันบวช และเมื่อเขาหาทองคำไม่เจอ นางสะอิ่งก็ใส่ความเขาให้เขาคนนั้นต้องโดนถูกลุมประชาทัณฑ์ นี่นะครับ กรรมของนางสะอิ่ง จนวันหนึ่งนางสะอิ่งตายทั้งกลม นางสะอิ่งนั้นก็ได้ไปตกอยู่ในนรก จากคนที่ไม่เคยสวดมนต์ไม่เคยทำบุญ ไม่เชื่อเรื่องโลกหลังความตาย สุดท้ายไปอยู่ในนรก ต้องถูกตัดสินจองจำถึงหนึ่งร้อยปี นางสะอิ่งตายไปแต่สามีของนางก็โศกเศร้ามากๆ สามีของนางเอาข้าวสารที่มีไปก่อพระเจดีย์ทรายถวายวัด บุญกุศลนี้พญายมราชก็ได้บอกกับนางสะอิ่งว่าสามีนางได้ก่อพระเจดีย์ข้าวเปลือก ทำให้นางได้ลดโทษจากหนึ่งร้อยปีลดลงไปยี่สิบปีเหลือแปดสิบปี หลังจากนั้นสามีนางตรอมใจคิดถึงภรรยามากๆ เรือนหอเป็นเรือนไม้ไทยอย่างดีที่เคยสร้างให้นางนั้น เห็นแล้วนึกถึงภรรยาเหลือเกิน ทำใจไม่ได้ที่จะอยู่ จึงถอนเรือนนั้นไปสร้างกุฏิถวายพระ ยมพบาลก็ได้บอกว่าด้วยกุศลผลบุญนี้ทำให้นางนั้นได้ลดทอนกรรมอีกยี่สิบปีที่จะอยู่ในนรก สรุปนางได้ลดไปแล้วสี่สิบปีเหลือหกสิบปี สามีของนางทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้นางโดยตลอด แต่ด้วยความที่ก็ยังคิดถึงภรรยาอย่างสุดหัวใจ ทำใจยังไม่ได้ จึงตัดสินใจที่จะบวชเป็นพระหนึ่งพรรษา ในหนึ่งพรรษานั้นสามีของนางก็ได้ปฏิบัติพระกรรมฐานตลอดพรรษานั้น ด้วยอานิสงส์ตรงนี้การทำกรรมฐานนั้นเป็นบุญสูงสุดในพระพุทธศาสนา ทำให้กุศลผลบุญที่สามีนางแผ่ให้นางสะอิ้งในนรกนั้นให้นางได้ลดโทษอีกสี่สิบปีฉะนั้นนางเหลือโทษในนรกอีกยี่สิบปีแต่ยมพบาลก็บอกว่าด้วยกรรมหนักที่ไม่สามารถจะลดโทษอีกยี่สิบปีให้แก่นางได้ก็คือกรรมที่ใส่ร้ายคนอื่นจนคนอื่นต้องได้รับทุกขเวทนาในการที่นางขโมยทองและไปใส่ร้ายคนอื่นเขา กับกรรมข้อที่สองการลักขโมยข้าวเป็นการขโมยพระแม่โพธิ์ศพเป็นกรรมหนักที่ไม่สามารถจะลดทอนได้ทำให้นางต้องอยู่ในนรกอีกยี่สิบปีได้ติดอยู่ในนรกชดใช้กรรมแล้วยมพบาลก็ให้โอกาสนางแก้ตัวขึ้นมาเป็นมนุษย์อีกยี่สิบปีเพื่อชดใช้กรรมทดแทนบุญคุณให้กับสามีของนางนางจึงได้กลับชาติมาเกิดเรื่องราวจะเป็นอย่างไรฝากติดตามไว้ในลิงก์ที่เฮียเต๋าแปะไว้สนุกสนานและได้คติธรรมมากมาย ถ้าใครยังไม่ฝึกสวดมนต์ในตอนที่เป็นมนุษย์คุณจะต้องไปฝึกสวดมนต์ในนรกทุกๆวันโกนและวันพระแน่นอนเพราะว่าจะมีพระมาลัยเป็นพระอรหันต์มาโปรดสัตว์นรกทุกวันโกนและวันพระ เฮียเต๋าฝากไว้เป็นธรรมทานมาฝึกสวดมนต์กันเถอะครับ